Mass ก็คือมวลที่มีลักษณะเป็นจุด คือมวลเนี้ยเป็นจุดแค่เนี้ย แล้วเขาก็พิจารณา simple harmonic ของมัน แค่นี้แหละ มันเลยเรียกว่า simple pendulum เพราะว่าในการคิดคำนวณจริงๆอ่ะเขาต้องคิดจาก center of mass ของวัตถุแต่ละชนิด เพราะฉะนั้นเขาเลยเริ่มคิดจากสิ่งง่ายๆก่อนก็คือมวลที่มีลักษณะเป็นจุดเล็กๆแค่เนี้ย สูตรค่าเวลาของมันก็คือ T เท่ากับเท่าไหร่สองพาย square root L ส่วน G อ่ะ อันนี้คือที่สิ่งที่ต้องจำ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ใครอยากรู้ที่มาก็มาขอที่พี่ได้ตรงพิสูจน์สูตรว่าสูตรนี้มาได้ไง เออ แล้วก็อันนี้อันนี้บอกเสริมนะ เป็นโน้ตเล็กๆเฉยๆ สังเกตนะเวลาเวลามันเคลื่อนที่แกว่งไปแกว่งมา ตรงนี้เกิดมุมเซตาสมมุติเป็นมุมเซตาใช่ปะการเคลื่อนที่แบบ simple harmonic เนี้ย มุมตรงเนี้ยมันจะน้อยมากๆ หรือมีค่าเซตาตรงเนี้ยมีค่าไม่เกิน ห้า องศา Simple Harmonic เขาจะไม่แบบแกว่งแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไม่ไม่ขนาดนั้นนะ เพราะถ้าแกว่งแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาสูตรนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันเกิดจากการประมาณเอาด้วยมุมน้อยๆ เรื่องการประมาณค่ามุมอ่ะ เคยเรียนมาแล้วนี่ใน Cal หนึ่งอ่ะ ตอน midterm อ่ะ ที่เซตาน้อยๆ ก็แทนไซน์เซตาเป็นเซตาได้อะไรประมาณเนี้ย ถ้าใครอยากรู้ที่มาก็มาขอได้ แต่นี้คือสูตรที่ต้องใช้ในระบบ Simple Pendulum ตรงนี้ใครยังไม่เสร็จบ้าง เสร็จยังครับ โอเคครับ อ่ะต่อนะครับ ตัวต่อมา เมื่อกี้เมื่อกี้เป็น simple pendulum ใช่ปะก็คือมวลที่เป็นจุดจุดเดียว ต่อมาเราก็มาดูที่วัตถุรูปทรงต่างๆ อย่างเช่นไอ้ลูกกลมๆอย่างเงี้ย สองลูกเงี้ย เราคำนวณแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว หรือไม่อย่างเช่นไม้เมตรอย่างเงี้ย เราก็คำนวณแบบเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว สูตรทั่วไปของเอ่อ physical pendulum จะเป็นตัวนี้ P เท่ากับ สอง พาย square root I ส่วน M G H I ตัวนี้คืออะไร โมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุต่างๆนะครับ ว่าก็วัตถุต่างๆเนี่ยมีโมเมนต์ความเฉื่อยตามแกนของมันต่างๆกัน M มวลของวัตถุ G ก็คือค่าความเร่ง เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ประมาณ เก้าจุดแปด คูณ สิบ ยกกำลัง เอ้ย เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง H ตัวนี้ก็คือระยะจากจุดหมุนถึงจุดศูนย์กลางมวล อย่างเช่นจุดศูนย์กลางมวลอยู่ตรงเนี้ย จุดหมุนถึงจุดศูนย์กลางมวลเราก็มีระยะเป็น H หรือไม้เมตรตัวเนี้ย ตรงนี้จุดหมุน จุดศูนย์กลางมวลก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็คือระยะ H อันนี้มีข้อสอบอยู่ปีหนึ่งถามไม้เมตรตัวนี้ออกมา ไม้เมตรรู้สึกว่าในข้อสอบอะไม้เมตรมันสูงวะไอ้มันยาววายมั้ง ไม่รู้ปีไหนจำไม่ได้ละ แต่พี่ให้เป็นตัว L นะ แปลงได้เหมือนกัน มันมันให้หาค่า G ให้ให้คำนวณว่าค่า G เนี้ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ให้แล้วให้มันบอกมาเป็นตัวแปร ไม้เมตรตัวนี้จำไปเลยนะ เพราะตัวนี้มันจำง่าย ค่าของการเคลื่อนที่มันอะเท่ากับ สอง พาย square root สอง L ส่วน สาม G L ก็คือความยาวของไม้เมตร อันนี้เฉพาะตัวนี้นะ ใครอยากรู้ที่มาก็มาถามพวกพี่ได้ แต่ตัวนี้มันตัวง่ายๆ อาจารย์น่าจะสอน อาจารย์เคยสอนปะ ใครเคยเข้าเรียนอาจารย์ได้สอนปะ ไม่สอน งานจำไปเลย ตัวนี้จำง่าย สอง L ส่วน สาม G สาม G ก็ใช้กันอยู่ บางมด สาม G ถึงยัง วงกลม วงกลมหรือเปล่า ฮะ อันนี้สุดท้ายแล้ว เรื่องสุดท้ายแล้วเรื่องสุดท้ายแล้ว แล้วก็ต่อไปก็ทำข้อสอบอย่างเดียวแล้ว อันนี้มันออกมาปีเดียวอ่ะแค่เคยเรียนมั้ง พูดผิดพูดผิดอีกสองเรื่องสุดท้าย อันนี้ใครยังไม่เสร็จบ้างครับ เสร็จแล้วนะอันนี้ สมมุติว่าเสร็จแล้ว ต่อไปเป็น Simple Harmonic ใน Circular Motion นะ Circular ก็แปลว่าวงกลมมาแหละ ก็คือ เคยเห็นว่าสมมุตินะว่าดวงอาทิตย์อ่ะเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วสมมุติว่าโลกอ่ะโคจรรอบดวงอาทิตย์อ่ะสมมุติว่ามันเป็นวงกลมนะ นั่นแหละก็คือการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic แบบหนึ่งเหมือนกัน อ่ะสมมุติเรามีจุดศูนย์กลางตรงนี้ปึ๊บ มีอ่ะอีกอันนึงวัตถุอยู่ตรงนี้ แล้วก็เคลื่อนที่รอบๆสมมุติว่ามันเป็นวงกลมนะ อ่ะแล้วเมื่อเราวาดแกน แนวนอนก็เป็นแกน x แล้วก็แนวตั้งก็เป็นแกน y วงกลมสมมติว่าวงกลมอันนี้รัศมี r เอ้ย รัศมีเป็น xm เวลามันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะเคลื่อนที่ด้วยรัศมีคงที่ใช่ป่ะเป็น xm ไปเรื่อยๆวนวนวนไปเรื่อยๆมุมระหว่างตรงเนี้ย ก็คือมุมไอ้นี่ โอเมก้า t บวกไฟ มุมก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามเวลา ปึ๊บ แต่เมื่อเราเอาไฟฉายมาส่องข้างบน มีไฟฉายอยู่ตรงนี้ ส่องส่องส่อง เราจะเห็นเงาของวัตถุใช่ไหมก็คือเงาของไอ้ลูกเขียวๆตรงเนี้ยตกลงมาที่พื้นสมมุติเรามีตรงนี้ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ x เท่ากับศูนย์ ตรงนี้เป็นบวก xm ลบ เอ็กซ์ เอ็ม เห็นป่ะว่าเมื่อเราฉาย อ่ะไม่เห็นเหรอ โทษที โทษที ตกใจเลยทักที อ่ะ เมื่อเราฉายเปิดไฟฉายปุ๊บ ฉายลงมา สังเกตนะว่าเงาอ่ะ มันจะมาตกกระทบที่บนนี้ ไปเรื่อยๆอ่ะ ตอนแรกถ้าอยู่ที่ตำแหน่งเนี้ย มันก็จะตกลงมาตรงนี้ เงาก็จะอยู่ตรงนี้ เมื่อมันมาตรงเนี้ย เงามันก็จะฉายลงมาตรงเนี้ย เมื่อวัตถุมันอยู่นี้มันก็จะฉายลงมาเรื่อยๆ